สวัสดีครับ ผมนายกันตพิชญ์ แพงดี รหัสนักศึกษา B หก สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง หก section ที่ สอง พี ซี เครื่องที่ สิบสาม กลุ่ม B หนึ่งสาม ครับ
สวัสดีครับ ผมนายจิรวัฒน์ นาเวียง รหัสนักศึกษา B หกสองสองหนึ่งเก้าสองแปด เลขที่นั่งคอมพิวเตอร์ที่ สิบสี่ ครับ sec ที่ สอง กลุ่ม B สิบสาม ครับ
สวัสดีครับ ผมธโนดม โชติบำรุงพงศ์นะครับ B หกสองหนึ่งหกหนึ่งสามเก้า PC สิบห้า sec สอง กลุ่ม B สิบสาม ครับ
สวัสดีครับ ผมนายนภกานต์ เพลินบุญ B หกสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งสอง PC หนึ่งหก section ที่สอง กลุ่ม B หนึ่งสาม
ในส่วนของการต่อวงจรนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องมีเนี่ยนะครับ มีดังนี้ แบตเตอรี่ สวิตช์ มอเตอร์ driver มอเตอร์สองตัว buzzer แล้วก็ อี เอส พี สามสิบสอง ครับสาเหตุที่เราเลือกใช้ อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ เพราะว่ามันสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Wi-Fi และ Bluetooth เลย โดยที่ไม่ต้องมีโมดูลมาเสริมมาเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ pin ต่างๆนะครับ ในส่วนของการควบคุมมอเตอร์เนี่ยจาก อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ มีทั้งหมด หก ขานะครับ โดยที่ Input หนึ่ง ถึง Input สี่ แล้วก็ เอ็น เอ แล้วก็ เอ็น บี นะครับ Input หนึ่งเนี่ยต่อกับขา ดี สิบสี่ นะครับ ตามลำดับเลยนะครับ ดี สิบสี่ ดี ยี่สิบเจ็ด ดี ยี่สิบหก ดี ยี่สิบห้า นะครับ เอ็น เอ เป็น ดี สามสิบสอง เอ็น บี เป็น ดี สามสิบสาม V in นะครับ ต่อเข้ากับ ห้า โวลต์ กาวต่อเข้ากับกาวนะครับ ส่วน buzzer เนี่ยครับต่อเข้ากับขา ดี สิบห้า แล้วก็อีกขาหนึ่งต่อเข้ากับกาวนะครับ มอเตอร์สองตัวนะครับ มอเตอร์ซ้ายต่อกับ output หนึ่ง และ output สอง มอเตอร์ขวาต่อเข้ากับ output สาม และ output สี่ แบตเตอรี่นะครับเป็นการจ่ายไฟนะครับ เราจะต่อขาบวกครับเข้ากับสวิตช์นะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับมอเตอร์ driver เพื่อควบคุมการเปิดปิด แล้วก็ขาลบต่อเข้ากับกาวนะครับ มีเท่านี้นะครับ
ครับ หลังจากที่เราทำการประกอบวงจรข้างต้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะนำวงจรที่ได้มาประกอบเข้ากับ smart car ของเรา และเราก็จะได้ smart car แบบนี้ครับ โดย smart car ตัวนี้นะครับเป็นการ controller smart car ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ โดยใช้ Bluetooth นะครับ แล้วจะใช้ Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี สามสิบสอง เนี่ยเป็นตัวรับเป็นตัวส่งนะครับ เรามาดูส่วนประกอบของรถกันดีกว่านะครับ รถนะครับประกอบไปด้วยนะครับมอเตอร์สองตัวข้างล่างนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นมอเตอร์ซ้ายและมอเตอร์ขวานะครับ โดยที่ทั้งสองเนี่ยจะถูกควบคุมไว้โดย ตัวสวิตช์นี้และตัว two in one motor drive module แอล สอง เก้า แปด เอ็น นะครับ คือตัวนี้ครับตัวข้างล่างเขียวๆนะครับ แล้วยังจะมีถ่านรางถ่านนะครับ ที่สามารถใส่ได้สองก้อน โดยถ่านจะเป็นจะเป็นถ่านชาร์จนะครับ ขนาด สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ สองก้อนถ่านแดงนะครับ และทำการโดยที่ตัวโมดูลเนี้ยจะทำการส่งข้อมูล รับข้อมูลการ control นะครับ มาจากตัว Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี สามสิบสอง ข้างบนนะครับ แล้วก็ยังจะมีตัว buzzer นะครับ เพื่อส่งแตรนะครับ ครับ แล้วเราไปดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นกันเลยครับ ครับ นี่คือวิธีการใช้งานรถเบื้องต้นนะครับ โดยที่ก่อนอื่น เราจำเป็นจะต้องทำการอัปโหลดโค้ดลงไปใน Node อี เอส พี สามสิบสอง ของเราก่อนนะครับ โดยทำการเชื่อมพอร์ตธรรมดาเลยครับ เพื่อจาก พี ซี ของเราแล้วเอาหัวเอาเอาหัวอ่าหัวนี้มาต่อเข้า Node เอ็ม ซี ยู ของเรานะครับปุ๊บกดอัปโหลดโค้ดครับ เมื่ออัปโหลดโค้ดเสร็จเราสามารถกดมาที่ Serial Monitor ครับ เพื่อมาดูว่าตัวบอร์ดของเราทำการเชื่อมต่อบลูทูธหรือยังนะครับ ครับ โดยที่วิธีทดสอบของเรานะครับ เราจะยังไม่ต้องทำการเปิดสวิตช์ข้างล่างนะครับ ยังไม่ต้องเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ ข้างล่าง เราปิดไว้ก่อนนะครับ และทำการเปิด Serial Mode ไว้นะครับ และทำการเอาโทรศัพท์มือถือนะครับ ที่เป็น Android นะครับ ได้เฉพาะ Android นะครับ แอปพลิเคชันทำการเข้าไปที่ Play Store ครับ พิมพ์ Arduino Bluetooth อาร์ ซี Car นะครับ เป็นแอปพลิเคชันหน้าตาอย่างนี้ครับ ครับ เมื่อเราโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วทำการกดเปิดครับ เราก็จะเจอหน้าตาอย่างนี้นะครับ เป็นหน้าตา controller ธรรมดาธรรมดานะครับ โดยที่สีแดงตรงนี้ตรงซ้ายบนเนี่ย เป็นการบอกสถานะว่าเรายังไม่ได้ทำการเชื่อมต่อกับบอร์ดนะครับ โดยวิธีทำการเชื่อมต่อกับบอร์ดก็คือกดไปที่ฟันเฟืองตรงนี้ครับ แล้วกด connect to car ครับ ถ้าหากว่ายังไม่เคยเชื่อมต่อต้องกด scan for device นะครับ แต่ถ้าหากว่าเคยเชื่อมต่อไว้แล้วเนี่ย มันจะขึ้นอยู่ที่ทางซ้ายตรง pair device นะครับ ก็คือเป็น Bluetooth ที่เคยเชื่อมต่อแล้ว ซึ่งซึ่ง Bluetooth ที่ผมตั้งชื่อไว้ก็คือ บี หนึ่ง สาม หรือว่าชื่อกลุ่มนั่นเองนะครับ เนี่ยครับ บี หนึ่ง สาม ก็กด connect เลยครับ กดเข้าไปปุ๊บครับสังเกตนะครับว่าไฟมุมจอซ้ายเนี่ยจะทำการติดนะครับ เป็นสีเขียว แสดงว่าทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับ และคราวนี้ครับเราจะมาดูที่ตัวหน้าจอ พี ซี ของเรานะครับ มันจะขึ้นว่า Robot Stop นะครับ ก็คือตอนนี้สถานะ robot ของเราคือหยุดนิ่งครับ หากว่าเรากดปุ่มเดินหน้าไป ก็จะขึ้นว่า Robot Move Forward นะครับ ถ้าเรากดปล่อยก็จะเป็น Robot Stop ก็คือจะหยุดนิ่ง กดถอยหลังก็จะเป็น Robot Move Backward กดไปทางซ้าย Robot Turn Left ขวา Robot Turn Right นะครับ ครับ นี่คือวิธีเช็คเบื้องต้นนะครับว่า การทำงานของ robot เราปกติหรือเปล่านะครับ ครับ ต่อไปเราจะทำการทดลองวิ่งบนพื้นจริงๆเลยนะครับ โดยที่เราสามารถถอดสายนี้ได้แล้วทำการเปิดและเชื่อมต่อใหม่นะครับ ก็ทำการวิ่งบนพื้นจริงๆได้เลยครับ ครับ นี่คือการทดลองวิ่งจริงนะครับ โดยที่เราจะต้องทำการเปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ที่อยู่ข้างในนะครับ เมื่อเปิดสวิตช์แล้วไฟก็จะติดดังนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการเชื่อมต่อบลูทูธกับแอปพลิเคชันนะครับ กดเชื่อมต่อ Connect to car ต่อบลูทูธครับ เมื่อไฟเป็นสีเขียว สังเกตนะครับว่า ก่อนหน้านี้ไฟบนรถมีสองสีเป็นสีน้ำเงินและสีแดงนะครับ ถ้าหากว่าเรา connect เรียบร้อยแล้ว ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีแดงดวงเดียวนะครับ เรามองกดเดินหน้ากันนะครับ ครับรถเดินหน้าครับถอยหลังครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เรียบร้อยครับ เราสามารถ control ผ่านบลูทูธโดยใช้มือถือ Android นะครับ ครับสำหรับ smart car ที่เป็น controller ผ่านตัวแอปพลิเคชันบนมือถือที่ชื่อว่า Blynk นะครับ จะเป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi กับ Node เอ็ม ซี ยู โดยใช้ อี เอส พี สามสิบสอง เนี่ยเป็นตัวรับส่งสัญญาณในการ control รถนะครับ โดยที่มีโครงโครงสร้างวงจรทั้งหมดเนี่ยจะเหมือนกับตัว smart car Bluetooth แทบทั้งหมดเลยครับ จะต่างกันแค่ตัว source code ภายในกับตัวแอปพลิเคชันเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเราไปดูวิธีการ set up ตัวแอปพลิเคชันและโค้ดภายในบอร์ดกันเลยครับ ครับก่อนที่เราจะทำการอัปโหลดนะครับทำการเสียบสายเข้าต่อเข้ากับตัว เอ็ม ซี ยู กับ พี ซี กันนะครับ ครับผมแล้วทำการแก้ไขโค้ดส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ครับ โดยตรงนี้จะเป็น key totem token นะครับที่จะได้จาก ในการสมัคร Blynk นะครับแล้วจะทำและตัวโทเค็นนั้นในการ create project โทเค็นจะถูกส่งเข้ามาที่อีเมลที่ทำการสมัครไว้นะครับ เราทำการก๊อปตัวโทเค็นนั้น แล้วก็มาใส่ใน source code ในส่วนของนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้ แล้วทำการเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi ให้เป็นกับ Wi-Fi ของเราและรหัสผ่านนะครับ และทำการกดอัปโหลดโค้ดเข้ามาในที่ อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ หลังจากอัปโหลดเสร็จนะครับ จะขึ้นหน้าตาอย่างคลิปนี้นะครับใน Serial Monitor นะครับ เมื่อขึ้นหน้าจออย่างนี้แสดงว่า node ของเราพร้อมทำงานเรียบร้อยอตัว node ของเราพร้อมทำงานสั่งการผ่าน Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับผมเราจะไปดูวิธีการ setup ในโทรศัพท์กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Blynk ตรงนี้นะครับ แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Blynk นะครับ กดเข้าไปครับ และตัวนี้เป็นตัวตัว ที่ผม setup ไว้เรียบร้อยนะครับ โดยที่ปุ่มก็จะมีตามนี้ครับ เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง ซ้ายขวา แล้วตรงกลางจะเป็น เสียงแตรนะครับ โดยที่เราตัว ถ้าหากว่าเราต้องการจะแก้ไขก็กดเข้าไป แล้วก็แก้ไขตัว PIN ที่เรา setup ไว้ได้เลยนะครับ ครับ ต่อไปเราจะดูการสาธิตการใช้งานจริงๆกันเลยนะครับ ครับ โดยที่หลังจากที่เราทำการเปิดรถเรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่าไฟติดสองสองดวงแล้วนะครับ เพราะว่า ในแอปเนี่ยทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ วิธีเช็คว่าเชื่อมต่อหรือยังกดมาที่ ตรงนี้ครับ รูปบอร์ดข้างๆตัวปุ่ม Play นะครับ อ่า เราต้องกด Play ก่อนนะครับ กด Play แล้วก็จะมีรูปบอร์ดตรงขวาบนนะครับ ตัวที่สองนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ มันจะขึ้นว่า Connect เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็จะสามารถ control รถได้เลยครับ โดยครับเดินเดินหน้าครับ แล้วขวา แล้วซ้าย ถอยหลังครับ ตรงกลางเป็นแตรนะครับ เรียบร้อยครับผม นี่เป็นการ control ผ่านแอปพลิเคชัน Blynk โดยใช้การเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ขอบคุณครับ ครับ ต่อไปจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างโมดูลที่ตัวรถที่เป็นการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธและ ระหว่างรถที่ทำการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับ ว่ามีข้อแตกต่างข้อดีข้อเสียกันยังไงบ้าง ไปชมกันเลยครับ
ครับ ต่อไปก็จะมาพูดถึงการควบคุม robot ด้วยบลูทูธนะครับ ข้อดีของการควบคุม robot ด้วยบลูทูธก็คือครับ จะสามารถเซตการใช้งานเข้ากับอุปกรณ์เนี่ยต่างๆได้ง่ายนะครับ ก็มีการเชื่อมต่อและการสั่งงานทำได้เร็วกว่า และมีเสถียรภาพมากกว่าแบบ Wi-Fi เพราะการเชื่อมต่อที่ อี เอส พี สามสิบสอง บนรถกับมือถือครับ ข้อเสียเนี่ยจะมีก็คือมีระยะทางที่จำกัดในการควบคุมนะครับ ต้องอยู่ในรัศมีของบลูทูธของ อี เอส พี สามสิบสอง กับมือถือที่เชื่อมถึงกันได้ครับ ถึงจะสามารถบังคับต่อไปได้ครับ
ครับ ในส่วนของข้อดีข้อเสียของการควบคุม robot ในรูปแบบของ Wi-Fi นะครับ ข้อดีคือ หนึ่ง มีระยะทางในการควบคุมไกลกว่าแบบบลูทูธในรัศมีที่ Wi-Fi กับ robot เชื่อมถึงกัน โดยที่มือถือควบคุมจากที่ไหนก็ได้ สอง การเชื่อมต่อมือถือกับ robot นะครับ ในรูปแบบของ Wi-Fi มีความเร็วในการเชื่อมต่อเร็วกว่าแบบบลูทูธเล็กน้อยครับ ข้อเสียคือ ในเรื่องของการสั่งงานและควบคุม robot นะครับ แบบ Wi-Fi มีความเสถียรน้อยกว่าแบบบลูทูธครับ
สำหรับการเปรียบเทียบนะครับ ตารางการควบคุมระหว่างบลูทูธกับ Wi-Fi นะครับ การเปรียบเทียบเนี่ยเราจะไปเทียบจากระยะทางในการควบคุมนะครับ คือ Bluetooth เนี่ยจะมีระยะทางในการควบคุมที่ใกล้กว่าแบบ Wi-Fi นะครับ ส่วนแบบ Wi-Fi เนี่ยจะมีระยะทางในการควบคุมที่ไกลกว่าแบบ Bluetooth นะฮะ และสองเนี่ยการเชื่อมต่อมือถือกับ robot การเชื่อมต่อกับ Bluetooth จะมีความเร็วในการเชื่อมต่อเร็วกว่า Wi-Fi นะครับ การเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi จะมีการเชื่อมต่อที่ช้ากว่าแบบ Bluetooth ครับ และสามนะครับ การสั่งการด้วย robot นะครับ แบบ Bluetooth จะมีเสถียรภาพมากกว่านะครับ ส่วน Wi-Fi จะมีเสถียรภาพที่น้อยกว่าครับ